มีทางแก้ปะ่ะมีค่าใช้ใจ่ายนะเท่าไหร่แล้วแต่บัคเจกห้าพันโ <5, 000. S 2> ล่งติดแอร์ไฟนไไ์จัดไปสีตาเนี่ยเซียนแตกคาะเราย้อนเวลามาเป็นร้อยปีได้ไยยงวะแล้วหลกม้าเราอยู่ไหนวะเนี่ยไม่เจอสักที นมเปี๊ยะใต้ถัวฟักหลุดคอบไปหน่อยถ้าได้นะ้ำน้ำจืดนี่ขอบใจหลุดมาขนาดนี้แล้วต้องเปลี่ยนอดีตให้ได้นังกี้เพื่อตรวจแกและครอบครัวหรือใช้เป็นหลอตรงมันคืออะไรก่อนเฮียในปี2007 ลีฟจ็อบเปิดตัว iPhone ใช้หน้าจอระบบทัสกินมีทั้งปฏิทินเวลาและก็แผนที่พร้อมทั้งเปิดระบบปฏิบัติการที่ชื่อว่า iOS สีจอบคั่จ็อบจอบาอะไรอียกอูถามว่ามันคืออะไร